Happy New Year
ไม่ใช่ Merry Christmas ยังไม่ New Year เลย
คริสต์มาสกับปีใหม่เขาคือกันละเก่ง
Merry Christmas
ปีใหม่
เหยียบมาด้วยนะ
เออไม่เหยียบอ่ะ
เอาบ่ได้บ่ได้ Happy New Year เด้
ยังไม่ New Year เป็นวันนี้วันคริสต์
ถ้าจะแต่งให้อย่างซั่นสิ
ก็ถูกแล้วแต่งชุดวันนี้ถูกแล้ว วันนี้วันคริสต์มาสแต่ง
มันเอิ้นอีหยังเกาะ
แต่งเป็นซานตาคลอสถูกแล้ว
เอิ้นอีหยังเกาะ
มัน Merry Christmas
Merry Christmas นะคะบ่แม่น Happy New Year เด้อ Merry Christmas นะคะ วันนี้
เป็นตัวอะไร เป็น
เซนตี้
เป็นแซนตี้เหรอ
แม่นบ่ซั่น
เออซานต้าแซนตี้เออ แล้วดูเดี๋ยวดูต้นสนต้นคริสต์มาสอื้อหือมีความระยิบระยับนะครับอื้อหือดูไฟสิ โอ้ย เดี๋ยวพร้อมมอบของขวัญแล้วนะครับ ไหนหมุนให้ดูหน่อย หมุนให้ดูหนึ่งที นี่
แม่หอยจะพามาชมร้านนะคะมื้อนี้มีเวลาแต่งตัวแล้วมื้อนี้เพราะว่า
อืม
เอฟ ซี มามื้อเช้านี้ก็ก็กลุ่มหนึงแหละแต่ว่าไปแล้วก็มีเวลาแต่งตัวนะคะ วันนี้นะคะ เห็นบ่ร้านเราน่ะ สดใสบ่
อืม สดใส
สดใสอากาศก็ดีนะคะมื้อนี้พร้อมต้อนรับ เอฟ ซี ช่วงช่วงสิสิปีใหม่แม่นบ่เขาเอิ้นอีหยัง
ใช่
Merry Christmas ติ
Merry Christmas
<laughs> Merry Christmas
อิหยังก็ Merry Christmas นะคะ
เออ
พร้อมแล้วนะคะ ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปจนฮอดสิ้นปี
อืม
จนฮอดเริ่มปีใหม่นะคะเออก็ไปเรื่อยๆแต่ว่าช่วงนี้ก็คือเราสดใสบรรยากาศ Merry Christmas นะคะถือบ่
เออ ถูกแล้ว
แม่ว่าเออถือกระถือสันมา
ได้ดูอะไรบ้าง
ว่า
พาดูอะไร
เอากระสิมาเบิ่งลูกโป่งนี่ล่ะนี่ไงลูกโป่งที่แม่เป่ามื้อนั้นอะเก่งเก่งกับครูบอลพากันขี่ลาแหละมันบ่กล้าเป่าลูกโป่งย่านพะนา
เออ
หืมเห็นบ่เนี่ยมันรวยสุยนะ
มันมันเหี่ยวหมดแล้ว
บ่เหี่ยวดอกบายเบิ่งเปียง
มันเหี่ยวแล้วอะ
โป่ง
เมื่อกี้แต่ลูกมัน
<laughs> เอามันเป็นถึงวาระของมันมันก็แตกนะไม่ใช่นา
ไหนดูไหนดูสิไหนดูทาปากสิ
เอามันเลิศเนาะ
เออ
ถ้าปากแบบเลิศน่ะบ่ได้เลียนแบบผู้ใดแหม
อืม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 
อืม
ไหนดูตาลแต่งองค์ทรงเครื่องนะครับ ไหนดูต่างหู โอ้ยโอ้ย
มื้อนี้มีเวลาเด้อเพราะว่าอันบางบางวันไม่มีเวลานะคะ
เออ อืม
มือมีเวลา อันมือมีเวลากันอยากแต่ง
อืม มีชุดคงชุดคลุมโอ้
มันมีเบิดแหละแต่ว่าบ่บ่มีเวลาแต่ละมื้อนะ
เออ นี่ นี่ นี่คืออะไร Jingle Bell ก่อนร้อง Jingle Bell ก่อน
ต่อไปมันวางใดกิงได้แต่กิงกระเบลอ่ะ
เอาเอาเอาแต่ Jingle Bell กัน
กิงกระเบลกิงกระเบลกิงกระเบล <laughs> บ่เคยลองอ่ะ
ไม่เคยร้องเลยเหรอ
อืม
โอ้โหความระยิบระยับนะครับ ไหนพามาดูหม้อก๋วยเตี๋ยวหน่อย
หมอก๋วยเตี๋ยวมันนี่ขายไปยกบางใหญ่เลยดิ
อืม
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 ขายไปยกบักใหญ่แล้วนะอุ้ยมันก็โฟดคักที่จริงมาลีตะละหามากันจะกันมากันจะจะหาก่อนอามา
เออ ดูนี่ด้วย โอ้
มันฟดนะคะหม้อก๋วยเตี๋ยวมันฟดนะคะเดี๋ยวมัน
ดู โอ้ยอันนี้โลนต่างหูโลน
บ้านนี้ตะนะ โอ้ยไม่นะจะมาใส่แบบใด
เออ
มันได้มันมันง้อแม่แม่อาคารมันอ่ะ
ต่างหูโลน เออ
เพื่อสิท่วงอีละเก่งมาเบิ่งความในของมันเนี่ยเนาะเพราะว่าแม่ขายไปแล้วยกใหญ่แล้วนะคะเพิ่นห่อไปกินบ้านจ้ะอันนี่ล่ะเฮามีเฮามีเวลาเฮาก็แล่นมาหามันเฮาก็มาทำความสะอาดมันนะคะอุ๊ยตุ่มหูแม่หลุดอะเก่ง เห็นบ่เราก็ได้ถึงเวลานี้ยามมันมีเวลาเราก็มาได้ทำความสะอาดมันเนาะเห็นบ่น่ะ
อืม
มันก็มีความสะอาดของมันอยู่นั่นแหละของผู้ใดก็ได้
อืม
นั่นไงฮามาเลตนะฮามาอัตโน เห็นบ่น่ะ มาแล้ว นั่นไง
เออ
อันนี้เขาใส่อันนั้นเขาเขาใส่อันกระดาษทิชชู่เปียกพุ่นด
เออี
มาเสร็จน่ะมันเป็นธรรมดาพุ่นเด้อ
เอาตอนถ้าธรรมดาต้องใช้อะไร
ธรรมดากระดาษทิชชู่ซื่อๆมาเช็ดบ่ได้เด้เก่ง
อืมอืมอืม
มันก็มันก็เปียกตัวเนาะ
อืมอืม
อันนี้ใช้กระดาษเปียกนะคะ
อืม
อืมกระดาษเปียกมาคะมาเช็ดเห็นว่ามันก็สะอาดคนเฮามันก็มีช่วงสะอาดช่วงสกปรกนะคะช่วงเหม็นช่วงหอมมันมีหมดเด้อบ่แม่นว่าผู้มาทวงน่ะสิหอมตลอดไปไม่ใช่นะคะ
อืม เออ
บางเที่ยเนี่ยเว้าอันเว้าว่าเจ้าของหอมแต่ว่าจุกเบิ่งของเจ้าของดมเทียบบ่ล่ะ มันก็มีช่วงเวลาของมันนะคะ
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างมีความเหม็นหมดมีความหอมหมดนะคะ
อืมนี่นะครับก็เป็น อ่าอวยพรหน่อยวันคริสต์มาส
ก็มาบอกแต่อวยพรเนาะแม่ก็ว่าบ่เป็นเนาะ
เอาเขายังส่งข้อความหากันเลยว่าสุขสันต์วันคริสต์มาสนะแม่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ สวัสดีปีใหม่นะคะ
เอ้ยเนาะ ขอให้มีความสุขก็ว่าไปตัว วันนี้จะไปแจกของขวัญใช่ไหม
อัน บ่บ่มีของขวัญดอก
<laughs> เอา เป็นซานต้าเขาต้องแจกของขวัญนะวันเนี้ยเด็กเขาจะรอรับของขวัญ
บ่มีเด็กน้อยมาดอกร้านเรา มีแต่ผู้ใหญ่
นี่นะครับเอา Jingle Bell
Jingle bell Jingle bell Jingle bell <laughs>
<laughs>
เอาบ่เคยร้องเนาะสู เกิดมาบ่เคยร้องเนาะเอ้า อันหัวจุกมันไปไสเนี่ยแม่ยายนาไว้มันออกตั่น
เออ
หัวจุกมันไปไหนน่ะ สิใส่อะคู่ใหม่เด้อดิ
มันหายไปแล้วอ่ะ
มันไม่เห็นเออไม่เห็นหน้า
ใส่อันใหม่เลยใส่อันตุ้งติ้งใหม่เลย
เออ
ไปใส่คันใหม่นะครับ
มันงอเนี่ย